อีกหนึ่งท่านค่ะ อาจารย์สวยนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สวยสมคำล่ำลือจริงๆนะคะ อาจารย์ขาถามหน่อยว่าวันนี้มารับรางวัล ซี อี โอ คือแบบ The Best ซี อี โอ สองพันยี่สิบ เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่คาดคิด เพราะว่าที่เราตั้งใจทำเนื้องานเนอะทำอย่างดีที่สุด แล้ววันนี้สื่อนะคะ เชิญมาบอกว่าได้รับรางวัลรู้สึกดีใจมากๆค่ะ ความเป็นจริงแล้วเนี่ย อดีตเดิมเนี่ยเราก็เป็นแค่แม่ค้าริมถนนเออสวยขายแซนด์วิชนะคะ ประมาณตีสามตีสี่ทุกวันกำไรวันละสามร้อยห้าร้อย จริงๆ เมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเรามาเจอเครื่องมือออนไลน์ มาหาเฮ้ยมันทำได้นี่ทำออนไลน์แล้วสร้างเงิน จนกระทั่งสามารถสร้างยอดขายมากกว่าร้อยล้านนะคะเออเลยเกิดแนวคิดว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นที่ที่เป็นตลาดใหญ่มาก หลายคนควรจะเรียนรู้ แล้วก็เข้ามาลงมือทำแบบสวย ก็เลยเปิดโรงเรียนสอนทำธุรกิจออนไลน์ มีนักเรียนเข้ามาเรียนมากมายที่ดีใจที่สุดเลยนะ ก็คือมีนักเรียนหลายท่านค่ะ จากยุคโควิดที่เกิดผลกระทบถูกไหมแต่เข้ามาเรียนเนี่ยออนไลน์กลับไม่มีปัญหาเลย สร้างยอดขายการหลากหลายล้านทำกำไรสูงสุดนะคะ ต่อคนต่อนักเรียนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน วันนี้เป้าหมายของสวย สวยมีสโลแกนว่า the more you give the more you get back คือให้เขาเหอะทำเต็มที่เดี๋ยววันหนึ่งนักเรียนประสบความสำเร็จเดี๋ยวเราได้เองสำเร็จไปด้วยกันค่ะ ช่องทางติดต่อนะคะ add ไลน์ก็ได้ค่ะไลน์มีเครื่องหมาย at ก่อนนะคะ S U